ทำ มันเป็นกันแล้วเนี่ย ตายเนี่ยมันจะหักเปล่าเนี่ยเห็นไหม
พี่เราจะมาหาของหนูทำไม
หัก
ไอ้ต้นอินพลัมพลัมอินพลัมพลัม
ต้นอินทผลัม
เป็น ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึก สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ช่อง ijae Channel ครับเรากลับกันมาอีกแล้วที่สระใบเดิมส
ของใครก็ไม่รู้
ระปริศนา
จะใครก็ไม่รู้
มาเข้าเรื่องเลย วันนี้พี่ให้เข้าสวนก็จะพามาตกปลาไอแฮมอยู่ไหนเนี่ย ก้มทำไมแล้ว กล้องอยู่นี่ก็ดูกล้องกันบ้างเด้
หลุด
แต่งหน้ามั่งนี่หน้าซีดไปดูดเลยมา เดี๋ยวดูก่อนทานะนี่นะคะ
นี่นะคะเขากำลังจะทาลิปนะคะ
จะทาทำแล้ว
ก็พี่บอกหน้าหนูสินะ
ก็ปากมันซีดจริงๆ ออกกล้องก็ต้องทาหน่อยดิท
ไหนพี่ขยับมาใกล้หน่อยเนาะ
มันคือตัวเมมต่ำ
าบันไดเลื่อนนะ
คิมิโนโตะจิโนจิโน
แอม พามาเข้า
ทำอะไรนะ
ทำ มันเป็นกันแล้วเนี่ย ตาย เดี๋ยวมันก็ตืดตืดตืดอยู่อย่างนั้นแหละพี่พามาสวนมาสระน้ำก็ต้องมาตกปลาใช่ไหม
ใช
ใช่
่
แต่พี่ไม่ให้ตะสั่น
พี่หนูก็ตื่น ดี ดี
มาเข้าเรื่องก็คือพี่มีอันนี้อย่างที่สั่งกันไว้เนาะก็คือมีเบ็ดกับทุ่นแล้วก็มีเอ็น
อะไรคือทุ่น
เนี่ยไอทีสีสีสามสีเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรโฟม
ทุ่นคือเขาเรียก
ทุน เขาเรียกทุน
ภาษาตกเบ็ดคือเขาเรียกทุ่นแล้วก็คือพี่คิดว่าเดี๋ยวจะให้พวกเราอ่ะอุ๊ยอะไรตกอะ
ทุ่นพี่
จริงจริงจริงแป๊บนึงแป๊บนึง
เบสเปล่าพี่
เบ็ดบันไลแล้วเข้า
ยัง
ยังไม่จบยังไม่จบ
เฉย
มีอยู่คนเดียวเลยไม่จบฮะ
เบ็ดมีเอ็นแล้วก็มีทุ่น แล้วเราจะตกปลาก็คือมันจะต้องมีคันเบ็ด พี่เหม็นอะไรเนี่ยโอ้
ใช่ไหม เออ
แล้วมันไม่อยู่
พี่มันเหมือนปลาร้าเลยอะพี่
ไม่แล้วมันไม่อยู่เฉยๆอะอยู่เฉยๆพอเปิดมาคือแบบเหม็นกึกเลยอะ คือพี่จะให้พวกเรามาหาคันเบ็ดกันเองใช้อะไรก็ได้เป็นคันเบ็ดอะแล้วก็เดี๋ยวให้พวกเราเดินในเนี้ย
ไม่ต้องจับ
ช่วยกันคนละอันจะใช้เป็นอะไรก็ได้สั้นยาวอะไรไงแล้วแต่จินตนาการเรา
หนานักเลยเหรอ
ได้หมดแล้วแต่ก็ถ้าเกิดว่าปลาติดปุ๊บเอาไม่ขึ้นเดี๋ยวให้แฮมลง ให้แฮมโดดลงไป
พี่
คือสกล <laughs> อันนี้ เรามีน้ำหมักอันนี้เหยื่อที่เขาเรียกว่าเหยื่อหมักเอามาไว้ใช้ในการตก
ไม่ต้องวางแรงพี่เดี๋ยวมัน
ไป เราไปหาไอ้คันเบ็ดกันก่อนเลยไป อันนั้นได้มดก็ได้แล้วนะจริงๆแต่ว่ามันจะ ถ้าเกิดว่าติดปลา มันจะกรอบเปล่า เนี่ยมันจะหักเปล่าเนี่ยเห็นไหม
พี่เราจะมาหาของหนูทำไม
หัก
โอ้โห
1 hour later.
ไอ้บีเมานั้นใช่ไหม
พี่บีนะคะ ขอนั่นหน่อยดิ
อะไร
ทีมอะ
ไปให้ทำในร่มถ้าได้แล้วอะไป
ไปเข้าร่มกลมแล้วแทง เฮ้ย ไม่ใช่
เร็ว มาต่อไปทำการในนี้มัดเบ็ด แม่งเดินไปบอกว่าให้ไปหาคันเบ็ดดูหยิบมาดิ ได้อะไรฝรั่ง ได้เดี๋ยวมีอีก ได้มะปรางเป็นไง กะปิมีไหม
มีที่เกลืออยู่นู่น
มีอยู่นู่น
เตรียมมาจริงเหรอ
ไปถ้วยเดี๋ยวพี่
จริงอะ
จริงดูแปลมาดิเพื่อน
จริง
ไปเอามาดิเอามาชิมมะปรางหน่อยไปนี่เอามาจริงๆอะคือจุดประสงค์แรกคือเอามาทำอะไร
มา
กิน
กินกับมะปราง
กินกับมะปราง เพราะว่ารู้ว่าที่นี่มีมะปราง
ใช่กินกับมะปราง ใช่
อันนี้ทำอะไรครับ
กำลังจะทำเบ็ดค่ะ
คันเบ็ดที่บีมเลือกมาเป็นอะไรครับ
ไอ้ต้นอินพลัมพลัมอินพลัมพลัม
ต้นอินทผลัม
เป็นกิ่งก้านของอินทผลัมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราเอามาปุ๊บมันมีอะไรอ่ะมันมีใบมีหนามมีอะไรเยอะก็เอากรรไกรมาแงบออก
ใช่
มดเป็นอะไรเนี่ย
ต้นอันเนี้ยต้นตะขบเนี่ย
ไอ้มดใช้ต้นนี้
ใช่
กระจี้
ตะขบ
บ้านหนูเรียกตะกี้
ตะกี้ แอมได้ก้านอะไรมา
ตะกี้
ตะกี้
ตะกี้ ไม่ได้ถามว่าได้มาเมื่อไหร่จะมาบอกตะกี้ไม่ได้จะถามว่าได้กิ่งอะไร
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอ้ยบีมได้แล้วได้แล้วแอมเป็นกิ่งอะไร
ตะกี้
<laughs> ตะกี้อีกอะ เป็นกิ่
ตะกี้
งเหมือนของไอ้มดแต่ว่ามีความโค้งนิดนึงใช่ไหม
ใช่
ต่อไปบีมจะทำการมัดเหมือนกันละ
เอาไม่เป็นเหมือนกัน
เอา ทำไมอะ
ดึงให้มันแน่น
ดึงให้มันแน่นไงพี่
อ๋อ
ให้รู้ว่ามันแน่นมันปลามันดึงแล้วมันจะไม่หลุด
วิธีการก็คือเอาเบ็ดเกี่ยวกับ อะไรเกี่ยวกับอะไรก็ได้อันนี้เลือกเกี่ยวกับกางเกงแล้วก็ดึงเชือกอีกข้างนึงเพราะเราจับตัวเบ็ดไม่ได้ใช่ไหมกลัว
กางเกง ใช่
มันจกมือ
ใช่
อันนี้นาฬิกาซื้อจากที่ไหนมา
จากร้านค้า
นะ
สันดาน
รู้แล้วคงซื้อจากวัดหรอกมั้ง
คนอื่นเขาเป็นปะวะ
ทำไม
บีมพี่ว่ามาถ่ายทำ2คลิปเนี่ยบีมไม่เหมาะกับเรื่องตกปลาวะ ไหนเบ็ดเสร็จแล้วใช่ไหมมาเอาเบ็ดมาดูก่อนคนอื่นเขาเลย
เบ็ดเสร็จ
ยกคันมายกคันมาระวังเกี่ยว ขอไอ้มดได้แล้วได้ตัวเบ็ด แล้วก็มีทุ่นมีเอ็นมีคันที่หามาเอง แล้วก็มีไอ้มด ไปรอเหลือไอ้ สองตัวเนี่ยสองตัวบาทเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยแม่มึง
ผมงอก
ผัวงอกแล้วเพื่อน
ผม เฮ้ยงอกจริงมา
เต็มหัวนะ
หนูเคยรู้มาว่าถ้าแบบเด็กอายุแค่เนี้ยแล้วมีผมงอกมันเป็นเพราะว่าความเครียด
ปู่ย่าตายายฝากไว้
ไม่ใช่ สมัยก่อนเขาบอกว่าถ้ามีผมงอกเด็กเด็กๆเนี่ยมีผมงอกก็แสดงว่าปู่ย่าตายายอ่ะ
แต่นี่
เขาฝากไว้
เอาฝากว่า
มันเยอะนะพี่
มาสรุปเป็นเสร็จเรียบร้อยได้ คันเบ็ดเป็นของใครออกมาแล้วนี่ ต่อไปจะทำการเปิดพระอบเหยื่อ
อ่ะพี่เจเปิดพระอบ
ไม่อยากจะเปิดเลยเห
เปิดเลย
ม็นมา เปิด นี่คือเหยื่อหมัก บีม
มันเป็นมันกลิ่นปลาร้าพี่
เนาะ
แล้วก็ใช้มือจกขึ้นมาเนี่ยนะ
ใช้จกมาไอแฮมจกก่อนเลย ถ้าใครได้ที่หลังเอาเหยื่อเย็นแปะป้ายจมูก ใครได้ก่อนรอดไป นี่คือท่าตกของไอ้เดอะบีมนะครับ นี่ท่าตกของไอ้แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ไอ้บักมดก็โยนลงไปแล้วครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึก
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตกอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจ
2,000 years later.
นี่นะคะมีเสบียงแล้วก็เหยื่อปลาค่ะแล้วก็ปลาก็เงียบกริบเลยค่ะ นี่นะคะนางแฮมก็เงียบ นี่นะคะเจ้านายของเราก็ยังไม่ได้เหมือนกันค่ะ
แม่ นี่อันนี้คือการตกปลานะครับ
ใช่ค่ะ เราจะกินมะปรางกันนะคะ
ขี้หมูขี้ขโมย
นี่นะคะเสบียงของเรา เต็มสวนเลยค่ะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
กินค่ะลงมาค่ะ นี่ค่ะจิ้มเข้าไปค่ะ นี่ค่ะพริกเกลือ
เรามาตกปลา
นี่นะคะดูนะคะขึ้นมารีวิว
เพื่อไม่ให้ง่วง
นี่นะคะ
อ้ามอร่อยเลย
แซ่บ
นี่นะคะเราจะมากัดกัน ว้าว แก้ง่วงแก้ง่วงตกปลาชิวๆแก้ง่วงนี่นะคะ
กรอบโละ เดี๋ยวพาไปเอามาฝากค่ะ
มะปรางอร่อยเนาะ ไอพี่เมา ไปตกปลา หมดแล้วมะปรางอ่ะ
นี่นะคะ
นี่นะคะคือมะปรางค่ะ
นี่ค่ะระเบียงเรา อร่อยมากเลย ขอสัก2 ลูก
เรามาตกปลาครับ วิธีการตกปลาของเราคือเราต้องทำท้องให้อิ่มก่อน
แก้ง่วงแก้ง่วง
แซ่บกันใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะ
ปิดคลิปเลย
ทำไมโกงว่าปลาหมดสวนอ่ะ
อันนี้คือเบ็ดของพวกเรานะครับนี่อยู่สภาพนี้แล้วนี่อันนี้อยู่สภาพนี้อันนู้นก็เสียบอยู่นู่นอันนู้นก็อยู่ตรงนู้น แล้วเราก็อยู่กันตรงนี้ พร้อมเสบียง แล้วก็นี่คือการตกเบ็ดนะครับนี่ อันนี้ก็คือการตกเบ็ดนะครับนี่ อันนี้ก็คือตกเบ็ดนะครับนี่ แล้วก็นี่ สำหรับวันนี้เบ็ดปักทิ้งไว้ละไม่เคยได้สักตัวเป็นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไว้เรามาหาเหยื่อใหม่เหยื่อนี้น่าจะไม่ดีอ่ะ
ไส้เดือนไหมพี่
หาที่เดือน แต่ว่าที่ได้ผลแน่ๆเลยดีแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ดีมั้ง
คืออันนี้
ได้ผลแน่พี่ก็ไปไม่รู้เป็นไงบ้างนะ
อันนี้ดีแน่ๆเลยเที่ยวเดินไปต้นมะปรางยิกเลย
มีคลิปด้วยนะ
โอเคสำหรับวันนี้ตกปลาไม่ได้แต่ว่าได้มะปราง
เหยื่อเปื้อนล้วนเลยพี่กงพี่เกลือ
โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง
ijae Channel
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายมีบักมดมีเดอะบีมมีแฮมเบอร์เกอร์